สวัสดีค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ฝนตกนะคะ ตลอดทางเลยนะ ฝนตกตลอดทางเลย อะไรน้องหมาหึ ว่าไงลูฟี่สวัสดีครับ ครับก่อนเร็ว ครับ ครับ หอมแก้มหน่อยเร็ว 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 จุ๊บ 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 อืม
ตำเมียซื่นเมียนกับแม่ลูกอ่อน
ปิ้งเห็ดไข่นะคะ
มันนี่ซุมเอาลงถึงมาพวกไม่ห้าวเอาลงมาเมื่อก่อนมันบ่เห็นสงสัยมันขึ้นไปอีกเนาะ มันขึ้นไปเพิ่นบอกเรียกว่าไปเอาลงมานะ เฮ็ดตัว อันนี้เอาลงมามันนอไม้หลายมันขึ้นอีกแล้วมันมื้ออื่นมันก็ขึ้นไปเบิ่งให้เกี่ยวลงมาใส่เบิด
ลงมา มันเป็นบ้านบ่
บ่แล้วบ่ขึ้นมาไปใส่บาตรมันดีบ่ล่ะ เกี่ยวลงมาเพิ่นบ่ให้ขึ้นผู้ไม่ห้ามมันไปกวนเขาเจ้าปฏิบัติธรรมในมาสิ
อืม
อันนี้เอาลงมา
เอ๊ะเพลอเดี๋ยวนี้นะฮะ ฮะ เออ มาเปิดดูหม้อนะ
มันบ่หลาย
เฮ็ดเพื่อเฮ็ดละโงกบ่
เฮ็ดดินเฮ็ดละโงกเฮ็ดนี่ล่ะ
แกงเห็ด
มันบ่หลายเลยมันบ่ออกต้องเลยไปหา
เห็ดดอกนี้คือมีเอาเสื้อค่ะ
ไป
นี่
ข้อยบ่มั่นใจ
ก็เห็ดเพิงก็กินได้แค่เดียวแล้ว
ไปอันนั้น แล้วแล้วก็เรียกอะไรเจ้าเบิ่ง
ข้าวค่ะ อ้าว ดูกับข้าวนะคะ ปิ้งเห็ดไข่นะคะนี่อุ้ยเห็ดไข่หอม หอมหอม แล้วก็ หน่อไม้ต้ม แกงเห็ด มันปิ้งเห็ดไข่นั่น อืมก็เป็นแกงเห็ดไข่ค่ะ
แม่ปั้นเลยจะแม่ก็เอาสักจานให้เรา
ด้วยจานกินน่ะ
อ๋อ เจ็บท้องเลยแน่บุ ปิดเลย
มันไม่ได้ปิดมันไทย
มันทางหน้าจอ
อืม อืม มันไม่สุกมากเลย
คือจับ
อ๋อมันขาวอยู่ ไม่กินป่ะ
แล้วค่อยกินก๋วยเตี๋ยวตอนออกมาลองไปสาม
อืมอร่อยแล้วปิ้งเห็ด
ชิมไง
แซ่บแซ่บ
ชิมอะไร
เห็ดไข่
อืม
แซ่บ
แกงให้เขาดีกว่า
อืม
อืมครับ เลยอยู่หรอวะ
มาแล้วตักมาแล้ว
กินกันเลยกินแล้วโง่กันนอนเลยนี่
อืมไม่ต้องงง
<laughs> รู้จักอะไรนะแซ่บ อืม
อืมไข่มันแซ่บ ปิ้งไข่
หวยแล้วบ่เฮ็ดกะ
อืม
อืม ชิมนะนุ
กลับมาเลย
อืมอ๋อไม่เดี๋ยว
มาให้เผื่อเพื่อมา
เดี๋ยวชิมมามันเป็นอะไร
แซ่บ
หอม
อืม
ค่อยอยู่ค่อยยังค่อยจ้ำแจ้วค่อยเมยค่อยนอนกันค่อยพักผ่อน
อืม ได้กินของอร่อยอร่อย
เห็ดไข่เป็นเอาขมๆเนาะ
กันไหม
บอก ขม
หน่อไม้ต้ม อืม สวัสดียามเช้านะคะ เช้าอากาศดีดี หมอก หมอกนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะ หมอกยามเช้ามองไม่เห็นภูเขาเลยนะคะ ได้ยินแต่เสียงไก่ขันโอ้ หน้าบ้านก็มีแต่ พระจันทร์ยังค้างฟ้าอยู่ มะละกอต้นนี้ก็อายุไม่รู้กี่ปีแล้วนี่ ตั้งแต่ ขึ้นไปโจน ยังออกลูกอยู่อีก เสียงน้ำไหลฝนตกตลอด ปีนี้ฝนดีดี รอยน้ำท่วมนะคะขึ้นมาถึงนี่เลยเนาะ เกือบจะท่วมสะพาน จนดินทรุดลงไปเลย โอ้ยดูป่าหญ้า ปกคลุมหมดเลย ต้นหม่อนก็หญ้าคลุมหมด ต้นสะอมก็คลุมหมดละ มันเป็นรอยน้ำท่วมนี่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  รอยน้ำท่วมสะพานเลยนะเนี่ย โอ้โหน้ำขึ้นมา ท่วมสะพานเลยเนาะ คิดว่าไม่ท่วมปีนี้ท่วม น้ำลด แล้ว หมอกลงหนามากเลย โหน้ำถึงกับท่วมสะพานเลยเนาะ ส้มโอยังเหลืออยู่ไหมเนาะ สงสัยไปแล้วสองลูกน้ำท่วม ไม่เห็น รองเท้าใครเนาะน้ำไหลมานี่ น้ำท่วมสะพานมาถึงนี่เลยเนาะ ดินหน้าบ้านยุบลงไปเลยนะคะนี่มันแตก แตกแยกลงไปเลยโอ้ยรอยแตก น้ำท่วมมันยุบลงไป เกือบจะเป็นหลุมเลยเนาะ มาดูยอดชะอม ยอดชะอมยอดใหญ่นะ นี่คือน้ำค้าง สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ เก็บชะอมไปแกงก่อน ยอดอวบๆเนี่ย โอ้ยมีน้ำค้าง โอ้ย ต้องใช้มีดมาตัดหนามมันเยอะ